ลายดอกแดงนะคะ ลายแดงนะคะ จะเป็นสก๊อตลายแดงแบบนี้นะคะ จะมีแต่งลูกไม้นะคะ ตรงด้านบนนะคะ แล้วก็ตรงชายแขนสีแดง มี 38 40 42 44 แล้วก็ 46 นะคะ แล้วก็ 48 50 มีถึง 50 ลายที่เราใส่เนาะเน้นคอควาย 21 นะคะ ตัวนี้นะคะ ราคานะคะดาลด 1,300 นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสก๊อตดำ สก๊อตดำตอนนี้เหลือถึง 46 เท่านั้น 38 40 42 44 แล้วก็ 46 สก๊อตดำนะคะ ตอนนี้เหลือแค่ 46 ตัวที่เราใส่มีถึง 50 ค่ะ 1,300 บาท นอเนนคอควาย 21 นอเนนคอควาย 21 ค่ะ เป็นงานเชิ้ตลายสก๊อตนะคะ งานเชิ้ตลายสก๊อตรุ่นนี้นะคะ เนื้อผ้าจะเป็นลินิน ลายสก๊อตแต่งลูกไม้ด้านบนนะคะ แต่งลูกไม้ด้านบนแบบนี้ แล้วก็ด้านล่างแต่งปักลายนะคะ5ถึง50 38ถึง50 38ถึง46 ค่ะ นอเนนคอควาย 21 รหัสขึ้นอยู่ด้านบนนะคะ รหัสอยู่ตรงนี้นะลูกค้านะ รหัสอยู่ตรง